ครับพบกันอีกครั้งกับลูกพระเจ้าตากไทยอาร์มี่นะครับกับข้าวเที่ยงของเราครับนี่ครับ
มา กินแล้ว
มี ส้มตำนะครับ
มามิงมา
โอ้โหดูสีสันแบบนี้น่ากิน
ชอบ กินเลยพือปะ
ส้มตำ
สองรั่วอยู่
ขนมจีนแล้วก็ผั
กินแกงเผ็ดนิด
ดเส้นนะครับ แล้วก็มีครับ
กินแกง2 วัน2 วัน 3 วันนะ5
เป็ดจากฮ่องกงนะครับ
วันนะ
ปลากระป๋อง
แกงเผ็ดอะไรวะ
แกงมันจะเผ็ดนะมึง
ข้าวเหนียว ตอนนี้มีผักด้วยนะครับ
กินส้มตำไหมเฮ้ยใครกินขนมจีนกินเลย
กินข้าวด้วยกันนะครับ เอากินกินกิน
มามิง
มีข้าวเหนียวร้อนๆด้วยนะครับ
มิงมา
กินเลยกินเลยมึง
กินแล้วเหรอ
บอกว่าเลย
ฮะ ฮะ ลงมา
พอปอดคนแต่ไม่มี นะ หนึ่ง
ครับครับ
บอกเราหนึ่งคนนี้รวม
ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ให้ผมมา กินนะกินกับบุญป่ะ กินไหน
น้ำแกงหัวขวด
เดี๋ยวค่อยตำอันนี้กิน
บอกไม่มากินเนี่ย
เดี๋ยวผม ไหนๆก็ไหนๆนะ
ให้ผมสิเป๊ะ
ฉีกเลยฉีกเลย
ผมเปิดเลย
กินกับส้มตำ
กินอย่างนี้ ผมมีที่จุ่มส่วนตัว
กินผักบ้างเบาผัก
ผมไม่ชอบกินผัก
เอามาประดับไปเฉยนะมีกิน
มันดูสวยงาม
อุ้ย
ใส่กระปุ่นพอดี
กินดีอยู่นี่โอเคข้าวรุ่นน้อยอยู่วะ ข้าวรุ่นน้อยอยู่วะ
ว่าแต่ตำรวจอยู่เลยเดี๋ยว
อะไร
ตำเปาแล้วตำน้ำจีนเลย
ต้องสั่งเพื่อลงอร่อย
ได้อยู่เครื่องแกง น้ำแกงมันนี่
อะไร หมัก อร่อยดี
ผมจะกินเป็ดนี่
ใส่น้ำจิ้มเข้าไป
กินเป็ดสักหน่อย
ใส่น้ำไม่เยอะ
ฉีกหน่อยดิเปล่า จ่าว่าจะกินกินไม่ได้
บูบูมันเขินอยู่เอาไว้เนี่ย บูบูมเคยใหม่
เขินทำไมเหรอ
เขินอยู่หัว
เกียงไปเนี่ย
ทหารมีคำว่าเขินดอก
เกียงเกียงเกียง
ด้านใดอายอด
ฮะไม่ได้เหรอ
ตลอดว่า
นี่
อย่างนี้บ่อน้ำด้วย แค่นี้
เดี๋ยวทำเป็นกินเลย นี่ปากเป็ดเป็นอาหารจานเลิศของ เอาดูเลย อ๋อผมให้หมูเลยผมรักหมู
หัวเลย
ขนาดเป็นแฟนแมนยูนั่นนี่ ต้องกินเป็ดนะ
กินเป็ด
ถึงเข้ากัน
กินได้เป็ดอย่ากินหงส์ก็พอ
อ่า
เมื่อคืนสัมภาษณ์นะครับเป็นยังไงครับทำไมเสมอครับเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาเพราะว่าเชลซีแพ้ครับ
ตัวเลย
เจาะไม่เข้าไม่มีพระเจ้า
เปิด live score เชลซีนำ1-0พอเปิดมาเปิดถ่ายทอดสดเชลซีโดนนำ2-1จริงไหม
ผมโคตรโคตรเบื่อเลยเจจีผมเมื่อคืน
ยากนะใครจะยิงเชลซีได้สองลูกนะ
เดี๋ยวเป็นกินตั้นอีก
อ่ะ เบา ไม่เจอบอลคิดตันพาเลตบอลตัวใหญ่
นะ
เบนเก้พี่ ยิงชิปแบบนี้ อะไรโจ อะไร
คริสตัลมันก็ไม่ได้หนีตายแล้วนะ อยู่10 กว่าไหมอันดับ
ไม่ จะประมาทไอ้พี่ผมว่าเล่นประมาท
เอาโดนนำเร็ว1-0 เอาแล้วไหลแน่กูว่าเนี่ยไหลแน่
ครับ ได้ใจแล้วผมว่า เจอเบนเก้เรา
ไม่เมื่อคืนผมส่งตัวสำรองลงไปเล่นทั้งนั้นเลย
นะ
สำรองบ้าจริงพี่
หมูอย่าพูดเข้าช่องเลย
แต่มันก็นำห่างอยู่หรอกเนาะ นำ10 กว่าแต้ม
โอ้ย เล่นเป๊ะสักสามนัดไม่ยังไม่เป็นไรจ้ะ
แต่สเปอร์นะเป็นทีมที่ว่าไม่ต้องลงทุนเยอะนะ แต่เล่นดีอะ ตัวนักเตะก็ว่าไม่ดังเท่าไหร่
ว่าแล้วเลสเตอร์คือไงกัดหลัด มันก็ปวดเลย
เลเตอร์เลเตอร์ขึ้นนะ
เอาไว้แทะบ้างเปล่าไม่ต้องออกหมดก็ได้ทับๆมาแทะ
มันจับไม่ออกเลยจ้ะ
หืม
มันจับไม่ออกเลย
ปืนยิง
มันยังไม่ขึ้นอ่ะ
บุมเบิกปืนยัง
ยอมพี่
เออ มีแต่ลูกกดนี่แหละ นี่เหตุการณ์อะไรกูเอาปืนลูกกดไปก่อนเลยกู
ขออัน
แล้วพวกนี้ทำงานเราปืนไหนวะเนี่ย
ก็ไม่รู้
บูมขับรถเลย
เออ
ก็จะแก้กระดูกไม่มีนะ
พี่หัวหน้าชุดพี่ไม่ต้องถือปืนอยู่แล้วนะ
ครับ
ผมเป็นอะไรผมเป็นพลลาดตระเวนผมมีปืนอยู่แล้ว
เพื่ออะไรเนี่ย
เป็นตากรองตื้อตื้อตื้อรัก
มัน
ปืนมันจะปากไกลตื้อนี่
โมโจโมโจ
ไม่กันตื้อปืน
โมโจกินเสร็จแล้วก็กลับไปนอน ไหนเที่ยวเดินอีก
เอาดีผ้าให้หน่อยเอา
อ๋อ
อย่าคิดว่าเรียกมากินข้าวนะไม่เรียกมากินข้าวนะเรียกมา
ไม่ผมมาตรวจเวรยามครับผมก็เวรต้องเดินตรวจครับ
แล้วมึงรู้ไหมใครสิบเวนวันนี้
เอา
อืม
จ่าสิบเอก
ลืมลืมลืมเอาแล้ว
พุทธิใจทองดี
พุ่งหลังอะวะ ไม่รู้จักสิบเวนนี่
สิบเอกหน้าตาหล่อน้อยกว่าผมนิดนึงนี่จ้ะ
โอ้ยแบบจริงเลย
แล้วมึงกินข้าวเหรอ
ไม่ดี
เอาแล้วไม่กินอ่ะ
เอา ต้องกินดิ
มา
แล้วจะให้ผมถือกล้องผมถือกล้องเลย
กูเองไม่ใช่ใจอยากทำข้าวอยู่
เอ็งจะมากินอะไรกินข้าวไหม
ผมอาจจะจาวุธก็ได้
ไม่กินข้าวใช่ไหม
กินจาวุธ
ตั้งข้างล่างนะ
ไม่เอาดีหมูถามว่ากินข้าวหรือกินอะไร
กินข้าวเหนียวดีกว่า
เออกินในข้าวเหนียวนะมึงกินพวกอื่นกูตบเลย
โอ้ไม่กินไก่ก็ด้วยกินไก่ครับกินไก่
ไหนไก่มึง
โอ๊ต
เออไม่มีไก่
โอ๊ต
โอ๊ต
ไม่ผมพูดไม่จบดีหมูก็บอกว่าไก่เสียมาเลย
ง่ายจังง่ายจัง
เออ
เดี๋ยว
อะไรเอา
เอา
อะไรเอา
เป็ด
ไม่ได้
ผิดเลย
ไม่ใช่ปิดแล้ว
ไอ้ตัวแก่
อ่ะเจ็บจี้อ่ะ
แล้วกินหมูบูมไหม
ผมไม่กินหรอกผมจะกินจ่านี่วันนี้
อ้าวนะ
จ่า90 เวนวันนี้เลยครับผมบอก9 เวน
จ่าจะแดกมึง
เรียบร้อยอีกจ่าคืนนี้
มึงจะกินจ่าใช่ไหมเดี๋ยวจ่าแดกมึงเลย
ไอ้เหี้ยมึงไปเอาอะไรมานั่งมา
ไอ้นั่งอย่างนั้นแหละ
อ๋อนั่งไม่ได้มันแตก
ไม่นั่งได้นั่งได้
ดูรถด้วย
ไม่ตรงนี้
ยังไม่นั่ง
ไม่
นั่งครับ
อะไรเด้อว่างไว้
เทนจุปอก
เออนั่งขัดสมาธิ
นั่งลงไปเลย
เราต้องจีกไก่จะนั้นขนมจีน
เนี่ยกินขนมจีนกับน้ำส้มตำหืมเย็น
เป็นดีใจนะ
ขนมจีนเป็ด
ใส่ปูสดๆด้วยนะ มันอร่อยตรงหนังเนี่ย
โดนอะไรมา
หนังต้อง
เรื่องเมื่อวานกุดอันหลุมมันวะหลุมไปเนี่ย
คุณลุงก็ยาจนมือแตก
ไม่กุดอันนี้เอาอะไรบุ้งกี้
บุ้งกี
เออบุ้งกี้ อันถ้าบ้านผมก็เรียกอะไรนะ
กะกี
เออตะกี้ครับ ไปได้ตะกี้
ภาษาไทยบุ้งกี
ภาษาญี่ปุ่นบุ้งกี้
กุกกี้
บุ้งกี้เออนัวใช่
ภาษาญี่ปุ่นกุกกี้
บ้าน้ำจิ้มไม่เบา
ครับจ้า
ไอเทียนมากินหมดเลยดูนะ
10 บาท
10 บาทบ้านผมขายเจ๊งเลยนี่ ผมขายทีเดียวนี่แต่คนที่ไปซื้อโลโลสวย
เปลี่ยนเอาน้ำมันหมูมันไม่ไหว มันกับพีบ้า
ผมกินอะไรไหมนี่ให้ผมนั่งข้างนึง ผม
จะนั่งไม่นั่ง
ที่จริงอะกินกับจ่าหยาดอิ่มแล้วใช่ไหมมากินนี่อีก
ไม่ดอก
ไม่ มันไม่กล้ากินหรอกกระจาย
กินไม่ได้หรอกกล้วยเต็มหมดของแก
กลัวอะไร
แกใช้มึง
เวลาเมาไหม
ไม่มีแล้ว
โดเจ็ดอ่ะ
ไม่มีอ่ะ จะเป็นคนใหม่แล้ว
เมาไหมวันนี้ไม่เมาแล้ว
ไม่เมา
จะเป็นคนใหม่แล้ว
ไม่แกถึงแกเมาแกก็นอนแล้ว
แกเป็นคนใหม่แล้วพี่
ใช่ตั้งแต่ไม่เห็นเลยวันกินเลี้ยงใช่ไหม
ตั้งแต่กับข้าววันนั้น
ตั้งแต่ทำเกมดีไอ้เด็กกินนะ
นาว่าสำนึกได้
ไม่ครับพี่คนใหม่
ตกลงหมดแล้ว
อะไรแกกินอะไรแกซื้อมาก็กินตำหลังตาข้าวอยู่ไป
เออยังไม่คิดถึงไอ้พี่เนาะ
โตมาแล้วเมื่อคืนนี้
ไม่มีคนให้กวนว่ะเห็นไหม
ไก่ย้อย
ไอ้พี่ไม่อยู่ไม่มีใครให้กวน
ใช่มันโตมาแล้วเมื่อคืนมันโต
เบา
มันชื่อมันจ่าพาดก็อยู่เวน
ก็ไม่มีใครให้ด่านะ
ไม่ค่อยได้
จ่าพาดก็อยู่เวนพอดีเมื่อคืน
อืม
มันชื่อใช่มันชื่อเรียกไอ้จ่าพาดมาเบื่อผมอยู่
จริงเหรอ อ้าว
มันไปหลอนจ่าพาดอีกแล้ว
มึงเก่งจังเนาะ
มึงลองจ่าพลาดนะ
ไอ้วินไอ้วิน สองเวยย้อย
เรียกจ่าพาดมาคุยกับมึงเลยนะ
ไม่มันหาเรื่องอะไรวิน
แต่ป้าเก้าจีเวไม่ต้องทำอะไรเปิดหนังโป๊ตั้งไว้แก ผ่านเลย
ดูไปไหนไปจ่าวะ ดูไปตรงรถใหม่ตรงเวลารวมตั้งแล้วนึกถึงนะ
ตัวนี้ไปตุนจ้าอยู่อย่างลูก
ไปไหนไม่ได้แล้วผีเยอะ เสื่องไปโดดน้ำมาเปียกหมด
ว่าเปียไปใจหนุ่มจีนรถมารูปร่างนี้กล้าหมา
ดูไอเทมมันเข้าเวรนะ หมูตื่นมาได้ยินเสียงอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย
ไม่กลัวอะไรเลาะอยู่
เมื่อกี้นี้
เข้าเวรเนี่ย
เมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ข้าวดีตอนนั้น ผมไม่นู่น
เอาเข้าบ่ายนะ
ครับ
ไอ้เราออกยังอ่ะ
ไอ้รถข้าวเช้า ไอ้รถไปอยู่นู่น
ไม่เรียกเรามากินข้าวด้วยวะ
เอาละ รอหลับมั้ง
อืม
หลับดุนหรอ
คืนนี้ก็เวียนเลี้ยวรับปอด
ฝนตก
เหี้ยปุ๊กไอ้อ้ำบ่
เออตักมามึงเด็กน้องไหนบน ตักมาที่ไม่ตกวะ
อีจ้องจ้องเรื่อยเลยนี่
เรื่องคือหนังมึงวะ
วิทยุหน่อยพี่ หมาขาวไม่อยู่ ผมว่าผมพี่ตั้งบูมไปนั่งเป่าในเลิกก็รถพงจัดไปหยุด
แล้วมาขาวไม่อยู่
ไม่ไปทักมาสักคน
มาข้าวรับ
ผู้กองมาเรียกเองเลย
อาจจะโดนเนี่ย
โอ้ หมดโลก
ไม่ตรงเวลาเนี่ยให้เราไปนั่งรอแล้วเนี่ย
ครับ แล้วก็มาว่าเฮา
ถ้า ว่า 8 โมงก็8 โมงเลยงั้นโอเคได้อยู่
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปกระป๋องยาได้กระป๋อง
บอลหนึ่งมาแรง 4 โมง
เดี๋ยวกินในมั่วหมดนี่
ไอ้เทมึงไปเช็ควิทยุนะ
เดี๋ยว
4 โมงเย็น
ครับ
มึงเป็นเวร
เอาจ้ะลาจันจากมากอาตอง
ไม่ ถ้าเขาทักมามึงก็แค่เช็ควอ16มึงก็มาไอ้ราชันวอ16
เพราะว่า
5
เขาจะเรียกว่าลาจันใช่ไหม
เหตุการณ์ทั่วไปปกติ
จากมาขาวตอง
วอ16 5ในการทั่วไปปกติ
เดี๋ยวพอจบ ปกติบอกว่าการทั่วไปปกติ ซึ่งว่าตรองแปดก็ตรองแปดเลยนะ
28แล้วเขาสั่งข้างหลังเลย
อ๋อ
หมาแดงมาแดงจาก
เขาแค่เช็ควอ15
เดี๋ยว
โอ้วัวดอก
ผมว่าเขาน่าจะไม่จังเขาจะมาจังเองเลย
จากที่นี่เหรอ
ก็ไม่จังตามวิทยุหรือแค่หมูก็โตมาด้วย
บางนอกเอ๊ะสิ ตัวก็เจอตัวโป่งอ่ะ แต่งไงกว่าไปเออ มันก็งูเต้นเลย
มันอิ่มว่ะ
ต้องเดินตอนเราเบื้องบัดนี่
กินน้ำหนักอีกแล้ว
ในการเดือนเดียวไม่ได้ทำก็ ว่าเดือนนี้แล้ว
จบไปกันนะ
ครับ วันนี้กวากไว้แค่นี้ก่อนนะครับค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับลูกพญาตากไตอาร์มี่
ไอ้มีแป๊ดวะ
วันนี้เราไว้อะไรแก่เชลซีนะ
วันนี้เรา
ไว้อะไรแก่เชลซี
ไว้อะไรแก่เยลซีครับ
จบปักยังไง
บายบายจุ๊บป๊อก
แมนยูอ่ะ
เสมอ
มาอยู่เพื่อน